วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ มาส่งเครื่องบรรจุน๊อตสกรู ตอนนี้กำลังเช็คเครื่องที่ความเร็ว สี่สิบ ซองต่อนาทีนะครับ สวยครับ